สวัสดีป่าลุง ชื่อเด้อ
เป่าดีๆ เถอะ อ้นหาป้าก่อน เป่าดี
ๆ ชื่อป่าเด้อ
สบายดีป้าลุง บ่าวสาว
ชื่อป่าเด้อ
บ่เห็นสาวแม่มาไกล
สวัสดี
สบายดีป้าลุง กำลังมาฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดกิน ให้ว่าปีมาก่อนนะพี่ติดิ อันนี้ว่าพี่ก่อน สิเฮ็ดกินแลง พอดีว่าให้น้องนิวไปบอกอีแม่เอาใบตองมาให้อีแม่ แล้วก็มาก่อน แล้วก็ไปใหม่ เป็นหยังยังบ่ไปนากับแม่ ให้สัมภาษณ์
อยากไป
มื้ออื่นไปเนาะ ของบ่าวมื้ออื่นสิไป น้องอ้นนี่อยากไป แต่ว่าบ่ให้ไป
ไป
คนบ่ได้เวียกฮะ ไปต้องไปขนข้าวช่วยแม่ แม่ขนข้าวอยู่ ยินบ่ได้ มีดาวบอกเขาเฮียนก็ไปหาเฮ็ดเปียก
ข่อยยังไป
เบิ่งในแขนพี่น้อง แขนจะจ้อย
ข่อยไปปิ้งข่อย
ฮะ
ปิ้ง
อ่ะ พี่ที่จะ
ข่อยพอ
จะให้ยังเหรอ
ข่อยพอ
จะฮักพ่อ มากกว่าแม่
ข่อยยังก็พอ
จะให้เมือนำพ่อ ไปพี่น้อง สิให้น้องนิวถ่ายคลิปให้ สิเฮ็ดหมกปลานิลกินแลง กินมื้ออื่นเช้าเลย มันจังสำบาย มื้ออื่นจังสิบ่ได้เฮ็ด มื้ออื่นจังสิออกนาแต่เช้าหั้นนะ สิเฮ็ดยามมื้อแลงแล้วเลย แล้วยามมื้อเช้า สิเฮ็ดหมกปลานิล สิหมกปลานิล โอ้ย เย็นๆ แข็ง ขอส่องคิดว่ามันแข็ง นี่ สิหมกปลานิลแบบหมกขายอยู่ไทยนี่พี่น้อง สิใส่หัวหอมหลายๆ ใส่กระเทียม แต่ว่าสิใส่เส้นแน่ แต่ก็บ่ใส่เส้นแน่ สิหมกสองแบบ โตละโล บ่ได้ว่าสองโตโลว่ะ สงสัยสามโตนี่ 2 โล คั่วก่อนเด้อพี่น้อง สิคั่วปลาก่อน
โหลใส่ โหลใส่ แล้วคนอ้วน
สิใส่ติ้งไข่เลยค่ะ
เอาของมาลูก นี่เอ้ย นี่ปีก่อนเขายังเลยเนาะพี่น้อง
มากินบ่
นี่ เอามากิน นี่สาว เพิ่นมัก เพิ่นมักนี่ เอาใส่รถ
ใส่รถ ปลาหั่นเรียบร้อย
นี่เป็นไง
สิตำเครื่องมันนี่
เอาหยัง สิตำ เอาหยังลูก
ขิงไข่กับข่ากับหอมกระเทียม
นั่งได้ อุ้ย เก่งอีหลี เก่งอีหลี
ใส่ได้หลาย
เก่งคักอีหลี เอาเบิ่งไปเลย น้ำบ่ได้อาบ น้ำบ่ได้อาบ เพราะว่าเป็นว่าเสร็จอ่ะ ฮักน้องบ่ หอมไหม หอมน้องไหม
หอม
หอมไปละ
ดีใจ ดีใจเลย
บ่บีเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง บ่ตก เอาพาของไปคน ให้น้องเรียนเอาไปพูนเอาไปเบื้องนะ นี่คือหมูขาวๆหมูใจ เอา
ตำเครื่องเลยพี่น้อง ใส่หัวหอมแดงแล้วก็กระเทียม สิงไข่พริกตำใส่กัน ปรุงใส่เกลือเป็นนัวยังปลาแดกอย่างเดียว เปิดก่อน
ใส่ไปเลย
อ๋อลืมใส่ข้าวเบื่อใส่ปลาแดกก่อน
ตำ ตำคนละเทื่อก็ได้ สิได้อยู่บ่เนี่ยนะ มันสิหมุนอยู่บ่ได้
ลืมมาใส่ข้าวเบื่อ
เออข้าอยู่ตำได้ละ
หอมดีเพราะว่าข้าวเบื่อไหม เขาไม่ตำลงกับหอมมือทวน
ป้าให้อ่านกิน มันจะเป็นโผล่ได้ป้าให้อ่านนะ
ข้ามมันไปก่อนก่อน
อืม
ก็บอกน้ำติแอบถ่ายน้ำตีต่อไปจะให้จะถ่ายแล้ว
นี่พี่น้องปลา ปลา
มุกปลานิลกับกินน้ำแต่
ห มุกปลานิล
เป็นปรุงเครื่องเรียบร้อยสิมุกใส่เส้นเลยพี่น้อง แต่ปกติหันมุกอยู่กุอยู่ตลาดไทยบ่ได้ใส่เส้น แต่อยู่บ้าน ใส่เส้น เครื่องหอมเฮาได้ หอมดีเฮ้ย มีหอมมีกระเทียม บ่ได้กินเฮิงอะไรนี่ ໝົກປານິນ ກິນແຕ່ຢູ່ໄທ ມານີ້ຫາກໍຊິໄດ້ເຮັດ ຫາກໍຊິເຮັດໝົກປາ. ອໍ ເອົາໃກ້ໆ ບໍ່ຫຳ. ໃສ່ເຄື່ອງຫຼາຍໆ. ໃສ່ເສັ້ນລົງໄປບາດນີ້ ຖ້າເສັ້ນໄດ້ພຸ້ນບໍ່ຈັກ. ໝົກໃສ່ເສັ້ນດອກ. ໃບຕອງມັນກໍອອກກັນ ເຮັດໝົກໃຫຍ່ເນາະ. ວ່າຄັນເຮັດຍາມກາງຄືນນີ້ ຕື່ນເຊົ້າຊິບໍ່ໄດ້ເຮັດນະພີ່ນ້ອງ. ຕື່ນເຊົ້າແລ້ວກໍຊິອຸ່ນ ແລ້ວກໍຊິໄປບໍ່ນາແຕ່ເຊົ້າ ຄັນມັນແດດ. ຄັນມັນບໍ່ແດດກໍຊິໄປປົກກະຕິ ຄັນມັນອັນນີ້ ມັນແດດຊິໄປແຕ່ເຊົ້າ ເພາະວ່າກ່ຽວເຂົ້າມັນແດດ ມື້ນີ້ແດດ ແດດ. ເຮັດໄວ້ມື້ອື່ນພໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ ກໍກິນຕົວນີ້ຕົວເກົ່າ. ແດດແຮງຫຼາຍນີ້.
ແດດແຮງຫຼາຍ.
ແດດແຮງ ແດດອີ່ຫຼີມື້ນີ້ ແດດແທ້ແດດວ່າ ແດດຮ້ອນຄັກ.
ເຮັດວຽກໄດ້ຫຼາຍຢູ່ບໍ່ລະ ແດດຮ້ອນ ບໍ່ຫຼາຍເດ້ເນາະ ມັນຮ້ອນ.
ເດັມ ເຂົາເດັມ ເພື່ອຊິໄດ້ຫຼາຍເດ້ ເດັມໄປ ເຂົາມີແຕ່ເຂົາເດັມ.
ບໍ່ໄດ້ກັບ
ພໍຢູ່ໄໝ? ພໍແລ້ວ.
ອີກເອົາບໍ່?
ເອີ ອີກເອົາຕົວມັນສັ່ນມາເລີຍ.
ເອົາມາແຕ່ໃສຊິ?
ມັນກໍຊິເຫຼືອມື້ນັ້ນເດ້ ເຫຼືອກິນມື້ນັ້ນ ຕົວລວກໃຫ້ແຕ່ຄຳດຽວ.
ປາຫຍັງຫັ້ນ ປານິນບໍ່?
ໝົກປານິນ. ໂອ້ຍ ໄຟຊິດັບບໍ່?
ມັນ ໄປໄກທີ່ຫຳ ເອົ້າ ເຂົາວ່າຈະຕັ້ງກ້ອງເອົາດີກວ່າເບິ່ງ ພໍລະເບິ່ງ ອ້າຍຖ່າຍໄປ.
เอ้าเอ้า มาเห็ดจังสั่นนะขนาดมันหน่อยจะเฮ็ด
ได้ประมาณสี่ สี่ห้าหมก
มาอีกครึ่ง
หกหมกเนาะ
หกบ่
ยังอยู่บ่
มันทันเบิดหนึ่ง
หกแล้วแต่จะมา
ไม้กระแดมเอาแดมเอาเบื้องเดียว
โอ้ได้เหมือนเดียวเฮ็ดก็ได้
แดมคือไม้นะ
ก็ถอดไปเด้อ
ทอดแล้วก็หักไปเลยเนาะ
เอ้าเอ้า
สี่ครึ่งพอดีพอดี
คือมันถึงต้องอันเจาะนะ ตรงนี้ค่ะ
อีแม่สิกินได้บ่หมกอันเผ็ดบ่ เผ็ดจะเฮ็ดเผ็ดเติบบ่
แดงสิ แดงสิกิน
บ่ได้เผ็ดนะ
มันหั้งอันนี้เนาะ
แดงเอ้าเดี๋ยวว่าแสบเอาตัวนี้
เอามันซองเลยเด้ตัวนี้สอน
หกมุกเลย
ได้หกหมกพี่น้อง
ซองตัวบ่
ตัวเดียว
เอาคือจะมันใส่ซอง
ใส่ซองแต่ว่ามุกตัวเดียวแต่ว่ามุกตัวเดียว ข้าวเดียวก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่บ่ได้ ไม่ยากให้เฮามุก
ใส่อัน
นี่เด้ อาหารแดงอาหารแดงอาหารเช้าเลยทั้งเช้าทั้งแลง
โอ้ย
เรียบร้อย รอเอ็ดถ้ากินบาด
กินได้บ่
สุกเด้อพี่น้องเอ้ยประมาณ
โอ้ยจะมาเขาเบื่อได้ใส่ถอกเนาะ
สั่งถอกเลยก็ได้ เส้นนะหลาย หมกปลาใส่เส้น แคบหมูแต่ว่านี่พนันบ่กรอบ พวกอีแม่ว่าข้าวน้อย กินไปกินเบิดนี่ก็เลือดตาย ซิมึงทำ
มื้ออื่นนะบ่บอก
เอิ้นมึงอันได้บ่บอก
ใช่ไหมเนาะมันกินอ่ะมันมาม่าเออ
เขากินอีหยัง
กินข้าวเปียก
ไม่เกิดใคร
เข้าหัวอีหยังเดือนนี้ฮะ
เขาเนี่ยดังวันเกิดนะบ่าวซุก
ไผย้อน
น้อยๆอ่ะ
โอ้น้อยๆฮะก็ย้อนให้อาย
จะเป็นชีวิตเดือน <laughs> แต่เดือนดัง
เอาเดือนไหนเดือน10แต่ว่าอันนี้เดือน11
อืม
เอ้ยย้อนยังย้อนปีหน้าก็ไป
อืม
มาสิบ่กินข้าวแลงยามใดก็ได้
แซ่บๆมาหั่นล่ะจ้ะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เห็นเขาโหจงว่าย่างไป
แต่เขาอันนี้กลัวเขาเด่นเวียนอีหยัง
มันหมดเดือนนะ
วันที่10เดือน10บ่
จางหน่อยเนาะ กินเนาะ จะโหอยู่ว่าจ้าง
อืม
ขันจ้างมันก็กินในเฮิงน่ะ
เอานิ้วอ่ะอ่ะอืมอืมอ่ะ
เด้เสร็จเนี่ยมักเสร็จ ตอนปลา ป่นปลามันบ่ค่อยกินไหมเนาะ
ก่อนนะ
มันได้สึกกระเบือได้กัน ไม่รู้ว่า หมอบอกกินได้ก่อน
ตั้งเครื่องลงตั้งเครื่องมาจาก
เรือบ่กินข้าวมื้อนี้นะเรือบ่ กินข้าวเรือบ่
เรือนิดนึง
แสดงว่าเขากินข้าวได้นะคนละทีบซื้อไปนะ อิ่มบ่ มันเฮ็ดเบียกให้กินข้าวแซ่บเนาะ
เดี๋ยวว่าจุดตะเกียงให้
ว่าหามันขึ้นมาโอ้ขึ้นไปกองเขา กองเขาตุกสะเนี่ย ตัวผูกหัวผูกขวย
แม่
ผูกกองเขา
น้ำแรกเกี่ยวกับมวนนะ
ยามแลงก็ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ากับน้ำหมอคันมันเปียกบ่อยากปานใดแล้วบ่อยากนะ
มันก็ยังอ่ะ
ปลากินบ่
กับสะ จริง
แม่ไปอากินเสียงเพลงเสียงโทรศัพท์
ตอนหน้าที่ขับ
ลูกเอาเส้นล่ะนิ้วมาเส้น
เพราะว่า
ผู้หากับป๊อกว่าแล้วซื้อเส้นมาให้
เสียงแบบนี้บ่
เส้นกระเปียกมาต้มนะ มันเป็นเส้นอันนี้ไหน
จัง
อยากจับอยู่เนี่ยจับแล้วตอน
มาแต่เล่นกูก็อันนั้น มันก็อันนั้นแต่ว่าก็ย่อยแต่ว่าเนาะ มันออกกำลังกายได้
ไปอีกวับนึง
เออบอกว่าพอแล้ว
ใจแบบนี้มันนอน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอา
เค้ก
เอา
แต่ว่ากลัวเขาหัวยังออกเขาหัวยังตื่นตื่น
อ้าวมันยังจะมา หมอนี่มันเปียกก้น
นะไปกินข้าว
เอาอ้นนี่
มันหักเออ
กูกินนะบ่อ้นกินอะไรฮะ
เป็นเราไปมาว่าอื่นข้างในบ่คือว่า หนุ่มเนี่ยอะ
แม่อุบ่
อยากเอาคนกินบ่ได้
ให้เพียง
ฮะ
ให้เพียง แม่บ่
มึงเฮ็ดจังไดนี่ มาให้น้ำเปียกเบิดก้นกู
ความมันเป็น
ตัวนี้พอดีมากเลย
ไปขี่รถโตอุทิศมันจังว่า
บอกนี่ว่าเยอะต้องกินน้ำเขา
เอาไปทานไปปง
กินเลย
พาไปบ่ ย่านที่ถอดลูกแห้งหันไปบ่
มึงเห็นบ่หน่อไม้อีผงฮะ
อืม
ป้ากูบัดกูบ่ได้เอาหมดนะนอกนะกอตัวมันดกนี่นะ
ยากอีกบ่เลย
แล้วมืออื่นเขาแต่กะอยู่หัวก็ไม่เคยเนี่ย มืออื่นสิฮะ
เหรียญ
เย็นเนี่ย
เลี้ยงปลอม
ขนมบ่จัก
ช็อกโกแลต
นั่นน่ะ
ก็เลยบอกใครเบิ่ง
หาแซงผู้ค้าอยู่กัน ดึงเงินเดือน
ไอ้เราว่า อื่นมาหาตัวเขาหนึ่ง
เบิดเขาเลยเด้ออันบ่มากิน
ขึ้นมาเปียกมาเลย
ใช่ไหม
เป็นช็อกโกแลต อันมันอยากมาตกมามาขึ้น จึงสามารถเห็นป่วยมามาหัว
ไม่ชอบ
เอ้ยขนมมาตุน อันนี้บอสแบบ
เอาไหม นี่ก็กิน
บ๊อบ พี่ชอบเลยขนม อม อะไร
คือโบท่านบ้างไหนว่าโฆษณา
อะไรกูจะมาลงเลยไปได้ บ่ว่างงานลงเองลงเลย
บ่ว่างนะ
ได้บ่ฮะ
ใครอยู่ขนาดนั้นของกูมัน30 นาทีว่าง
ได้บ่ ไอ้บ่
ต้องจะบอกแบบบ่ปัดบ่เปลี่ยนเลยคือว่า
กะคนออกเด้อ
ปัดปัดมันออกเขาใหม่
บ่ เดี๋ยวก็30 นาที
อันนี้กะเอาออกเด้อ พ่อบ่ พ่อบ่
มากินน้ำอายที่บ่กินได้
แม่สิสั่งครับนี่
บอก
อันนี้มาเพราะว่ามาถึง
พ่อแม่เกลือไม่ก็ได้
เพื่อแล้วบ่
บอกเกลือจะยากแหละ
มันไปหน้าบ่มัน
อยู่น่ะเกลือซองเกลือ
มึงเนี่ยต้องไปหน้า
มันแดดเดี๋ยวฝนตกลงไป
อะไรให้มันเลย
มันขี้ขาดยากเนาะ
กินแล้วบ่น่ะ น่ะก่อนบ่
กินอาจจะมาสดเอาลูก
กินน้ำเอาบ่วงมาน้ำ
โอ้ย
เดียวกันหันกับพ่อ
ถือว่าผ่านได้หมกใหม่เนาะ
มันแซ่บแล้วค่ะ
แซ่บพอดีบะจางมากินกับมันมีเส้นกับเขาเบื่อพอดีพอดีแซ่บ
เก็บเกิน มันเกิน
กินข้าวแล้วแหละพี่น้อง เด็กๆก็ได้กินเค้ก อันน้อยๆย่อนบัดนี่ยังก็ย่อนดังวันเกิดให้อายสุกเพื่อ ป้าแมงเอาเค้กมาให้พากันกินเบิ้งปากค่ะปากกินเค้กค่ะ
อ้วนนี่ดิบางนิ้ว
กินมา อ้วนอีดอกอ้วนซ้ำแม่นะ
บางนิ้วสามตูแต่จึงซ้ำอีก
เอาพี่นิว ป้าพี่น้องเอ้ยนาเขาผ่านะ
เออออก
พี่ลึกพี่ดำข่อยบ่ได้สนใจกับเพิ่นเด้อบัดนี้ เพิ่นอยากเป็นจะได้ก็เป็นนาข่อย
จะกิน
ยอมเด้ พี่ลึกพี่โดโอปูหนาวนิ้วดำก็ยังขาวกว่าหนา อดได้เบิ่งหน้าจานอด
เนี่ย
เอาเบิ่งหน้าฮะหน้าขนาดหน้าน้องนิ้วหันดำได้ตัวจริงค่ะ
อาบับบับบับ
ก็ยังบ่โทษหน้าข่อยผู้ว้า สิได้จบคลิปไปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม เอาว่าไปที่เย็นเด้อสองคน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางนี้ครับให้ด้วยเด้อ
ก็ต้องอดในเด้อ
บ๊ายบา
บ๊ายบายขอบคุณครับนะจินอด
ย ขอบคุณครับ
สบายดีเด้อขอลาไปก่อน